สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับ วันนี้ล้ำหน้าพาเที่ยวจะพาคุณผู้ชมมาชมบรรยากาศของร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้พี่หลามเอาใหญ่แล้ว ล้ำหน้าโชว์เนี่ยนอกจากจะแยกออกไปเรื่องของรถ อี วี ไปเรื่องของรถยนต์เนี่ยโอ้โหตอนนี้จะแตกสาขาไปทำ Content เกี่ยวกับอาหารอีกแล้วเหรออยากจะบอกอย่างนี้ครับไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็ตามแต่ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ทำงานอยู่ด้านไหนก็ตามแต่อาหารนี่ถือเป็น basic พื้นฐานของทุกคน ทุกคนต้องกินอาหาร คนทำไอทีแบบผมก็ต้องทำเรื่องอาหารด้วยเช่นกัน ทุกวันเนี่ยเรานั่งคำถามกับตัวเองครับว่าเย็นนี้เราจะกินอะไรดี เราไปหาอะไรอร่อยๆกินดี ทั้งคุณและผมทุกท่านเราต่างมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับอาหารทั้งนั้น เพราะฉะนั้นช่องล้ำหน้าโชว์ช่องเกี่ยวกับไอที gadget เทคโนโลยีทันสมัยก็ต้องกินอาหารเหมือนกัน <laughs> เป็นเรื่องปกติอย่าไปมองว่ามันเป็นเรื่องแปลก แล้ววันนี้นะครับผมจะพามาเที่ยวร้านอาหารแห่งหนึ่งซึ่งคุณผู้ชมดูบรรยากาศ เป็นไงฮะตอนนี้โอ้โหต้นไม้ร่มรื่นแล้วก็แบบกว้างขวางมากๆคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าร้านแบบนี้บางคนเห็นบรรยากาศแล้วอาจจะคิดว่าอยู่ชานเมืองเลยนะต้องอยู่นอกเมืองเลยถึงจะเจอร้านที่มีบรรยากาศแบบนี้ได้ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่านี่คือร้านที่อยู่ในซอยลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดแถวนี้นี่ถือว่ากลางเมืองเลยนะครับแต่มีบรรยากาศร่มรื่นแบบนี้และกว้างขวางแบบนี้เลยโอ้โหสุดยอดมากๆร้านนี้ชื่อร้านครูสายฐิพย์ครับอยู่ต้นๆซอยลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนี่เองนะครับซอยลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยคุณตรงเข้ามาคุณเลี้ยวซ้ายและเลี้ยวขวาทีหนึ่งคุณก็จะเข้าสู่ถนนนาคนิวาสร้านนี้อยู่ต้นๆถนนนาคนิวาสเลยนะครับวิ่งเข้ามานิดเดียวขวามือคุณจะเห็นเลยเป็นร้านมีป้ายชื่อว่าครูสายฐิพย์เสร็จแล้วตัวร้านเนี่ยสามารถเข้ามาจอดรถในร้านได้นะครับมีลานจอดรถกว้างขวางบรรจุรถได้ ยี่สิบถึงสามสิบ คันสบายๆนะครับมา meeting ชมรมรถหรือว่าก๊วนรถนะครับมาจอดคุยกันมา meeting มาทานอาหารได้เลยที่นี่ถือว่าบรรยากาศดีแล้วก็กว้างขวางมากๆเข้ามาในร้านนี่นะฮะมาถึงหน้าร้านคุณจะเห็นว่าสัญลักษณ์ของโลโก้ร้านเนี่ยเขาจะเป็นรูปของปลาตะเพียนปลาตะเพียนเนี่ยบ่งบอกถึงความเป็นไทยมากๆนะฮะครูสายฐิพย์เนี่ยเป็นชื่อของคุณแม่เจ้าของร้านท่านเป็นครูตอนสมัยยังสาวๆอยู่แล้วก็มาตั้งชื่อเป็นร้านครูสายฐิพย์ให้ลูกๆเนี่ยเป็นสิริมงคลผมได้มีโอกาสรู้จักกับน้องชายของเจ้าของร้านชื่อคุณเอ็มเป็นคนเล่นรถเหมือนกันบอกว่านี่พี่หลามมาแนะนำร้านหน่อยพามาชมร้านหน่อยนะฮะแล้วก็ช่วยรีวิวให้คุณผู้ชมดูด้วย <laughs> นี่เป็นไงฮะบรรยากาศน่านั่งมากนะครับใครที่อยู่ในย่านลาดพร้าวอยากจะหาร้านอาหารที่มีบรรยากาศดีๆมีต้นไม้ร่มรื่นแบบนี้แล้วไม่ร้อนเลยนะครับนี่คือร้านนี้เนี่ยถึงแม้จะนั่ง outdoor นะครับอยู่นอกชานนี้อากาศเย็นดีมากนะครับแล้วก็สบายนะบรรยากาศสวยงามแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศร้านให้คุณผู้ชมดูว่าร้านเขาเนี่ยกว้างใหญ่มีพื้นที่เยอะแล้วมีโซนที่แบบว่าเด็กๆมาเล่นกันได้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูภาพสวยๆของทางร้านกันครับ เป็นไงครับคุณผู้ชมเห็นบรรยากาศร้านแล้วร่มรื่นน่านั่งน่าทานอาหารมากเลยนะครับเป็นร้านที่มีบริเวณกว้างมากๆและไม่คิดว่าจะมีร้านแบบนี้อยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครแบบนี้นะครับอยู่ที่ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนี่เองนะครับไม่ใกล้ไม่ไกลเลยไปมาจากตรงไหนก็มาได้ง่ายไปหมดเลยเห็นบรรยากาศร้านแล้วนะครับผมอยากจะบอกอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงว่าในโซนของร้านนะครับเขาจะแบ่งพื้นที่เป็นส่วนต่างๆอย่างโซนด้านหลังร้านก็จะเป็นสวนสวยๆแล้วมีลานเล็กๆให้เด็กๆมาเล่นสนุกกันได้นะครับเหมือนเป็นสวนสนุกเล็กๆของเด็กๆด้านนี้ก็จะมีน้ำพุนะครับที่ช่วยสร้างความร่มรื่นสร้างไอน้ำนะครับให้รู้สึกเย็นโซนด้านหน้าร้านเนี่ยที่อยู่ใกล้ๆกับริมถนนเขาจะเป็นร้านกาแฟหรือเป็นคาเฟ่ข้างในนั้นก็มีจำหน่ายเครื่องดื่มนะครับมีกาแฟมีเครื่องดื่มชนิดต่างๆให้เลือกและมีขนมเบเกอรี่ให้เลือกทานด้วยโซนของร้านกาแฟเนี่ยก็ตกแต่งสวยงามแล้วดูอบอุ่นน่านั่งน่าพักผ่อนมากๆส่วนที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือบริเวณที่เป็นร้านอาหารก็จะเห็นว่าเป็นร้านอาหารที่มีขนาดใหญ่พอสมควรนะครับมีความจุโต๊ะได้ถึง สิบห้าถึงยี่สิบ โต๊ะคุณจะจัดงานเลี้ยงแบบมีจำนวนคนมาเยอะๆที่นี่ก็รองรับได้นะครับหรือจะมานั่งทานก็สบายใจหายห่วงเพราะว่าแต่ละโต๊ะเนี่ยค่อนข้างห่างกันบางคนเนี่ยต้องการความเป็นส่วนตัวไม่ต้องการไปนั่งเบียดกับคนอื่นมากเกินไปมาที่นี่ครับที่นี่นั่งห่างๆกันได้แล้วแต่ละโต๊ะไกลกันพอสมควรสิ่งสำคัญก็คือร้านครูสายฐิพย์นี่นะครับเป็นร้านอาหารไทยที่มีสไตล์ของอาหารเป็นแบบปักใต้อาหารไทยปักใต้เพราะว่าเจ้าของร้านและคุณแม่เขาเป็นคนปักใต้ใครที่ชอบอาหารไทยสไตล์ปักใต้เนี่ยแนะนำเลยมาที่ร้านนี้เดี๋ยวผมจะให้ทางร้านนะครับจัดเมนูเด็ดๆมาให้เราลองชิมดูแต่ละเมนูนี่โอ้โหหาทานได้ยากแล้วก็อร่อยมากๆเลยไปลองชิมอาหารกันดูครับ มาถึงขั้นตอนของการรีวิวอาหารแล้วครับนี่วันนี้ทางร้านครูสายฐิพย์นะครับได้จัดเมนูเด็ดๆของทางร้านมาให้เราประมาณ
ครับผม
หกเจ็ด เมนูและที่นั่งอยู่ข้างๆผมนี้นะครับคือเชฟผู้ปรุงอาหาร
ครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะฮะสวัสดีครับ เชฟอูมนะครับเป็นน้องชาย
ครับผม ใช่ครับคนสุดท้องใช่ครับ
คนเล็ก ของเจ้าของร้านเลยเชฟอูมเป็นคนปรุงอาหารนี้ทั้งหมด
หมดเลยครับ
ซึ่ง ถ้าคนที่เคยทานอาหารใต้จะบอกว่ามองดูผิวเผินแล้วเนี่ยเมนูก็ปกติมากเลยเหมือนมีทุกร้าน
ครับผม
แต่จริงๆแล้วผมอยากให้คุณฟังเชฟอูมอธิบายก่อนนะครับว่าแต่ละเมนูเนี่ยเขามีทริคเล็กๆน้อยๆเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านที่จะใส่เครื่องปรุงเข้าไปแล้วทำให้อาหารจานนั้นเนี่ยอร่อยมากขึ้นกว่าเดิมเราเริ่มต้นจากจานไหนก่อนดีครับ
ครับ ครับผม เป็นข้าวยำก็ได้ครับผม
นี่ข้าวยำ
ตัวนี้จะเป็นข้าวยำสูตรของครอบครัวเองเลยครับ
นะฮะ
เมื่อก่อนก่อนที่จะเปิดเป็นร้านนี้ครับพี่ชายกับผมเนี่ยคือขายข้าวยำเป็นกล่องๆส่งด้วยใช่ครับคือแบบบ้านๆเลยใช่ครับ
ครับ โอ้นี่เป็นสูตรของตระกูลเลย
ใช่ครับผม
ใส่อะไรบ้างครับความพิเศษของข้าวยำนี้
ซึ่งในนี้มันจะมีเป็นสมุนไพรหลากหลายมากครับมีทั้งถั่วฝักยาวซอยครับ
นี่ครับ
แล้วก็มีส้มโอ
มีส้มโอแครอท
มีแครอท มีมะม่วงเปรี้ยว
มะม่วงเปรี้ยว
มีกะหล่ำม่วง
กะหล่ำม่วง
มีตะไคร้ซอย
โอ้โหตรงนี้นี่ดงสมุนไพรเลยนะฮะ
ใช่จะเป็นดงสมุนไพรมากครับมีทั้ง
<laughs>
ลูกระเบิดเป็นพริกไทยอ่อนแบบให้มันมีความเผ็ดๆนิดนึงครับผม
โอ้ย เรามีพริกไทยอ่อนเป็นลูกระเบิดเพื่อที่ว่าเวลาทานข้าวยำแล้วคุณจะได้ไม่รู้สึกว่ารสชาติมัน
ไม่รู้สึกว่ามันมันมีพริกหรือมันเผ็ดอะไรเงี้ยคือให้มัน
อ่ามันมีตัวเร่งรสชาติขึ้นมานิดหนึ่ง
เข้ากันดีครับ ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับ
แล้วก็ในตัวของใบชะพูซอยแต่เนี้ยจะมีของพวกใบขมิ้นซอยมีใบมะกรูดซอยครับ
แหมพูดไปน้ำลายไหล ฮะ ครับผม อือหือ
แล้วก็เป็นเครื่องแห้งเนี่ยคือจะมีเป็นปลาป่นมะพร้าวคั่วก็คั่วเองครับผม
นี่
เป็นพริกคั่วก็คั่วเองครับ
ครับผม
เราจะมีตัวข้าวพองทอดเพิ่ม texture นิดนึงครับ
นี่อันนี้เพิ่มความความแปลกประหลาดของเวลาเราเคี้ยวเข้าไป
ใช่ครับ ครับผม แล้วก็ทางบ้านๆเนี่ยบ้านๆเนี่ยจะมีตัวกินคู่กับหมี่กะทิ
ปิดท้ายด้วย ครับผม
แล้วผมก็เสริมด้วยดอกละหลาให้มีความเปรี้ยวเล็กน้อยครับผม
โอ้โหดอกดาหลานี้จะให้รสเปรี้ยว
เปรี้ยวครับผม
แล้วก็สวยงามด้วย
ครับ ใช่ครับจะมีสีสันที่โอเคครับ
นะฮะช่วยให้สีสันครบเลยวิธีทานคือต้องราดน้ำบูดูตรงนี้
ใช่ครับ ราดน้ำบูดูครับผมแล้วก็คลุกได้เลยครับใช่ครับ
ลงไป แล้วก็คลุกเลยนะครับผมขออนุญาตนะครับเราก็จะราดน้ำบูดูลงไปรอบๆเลยนะครับว้าบนี่ไปแล้วครับโอ้โหราดทั่วๆเลยนะฮะนี่ชโลมให้ทั่ว
ใช่ครับ ครับ
แล้วหลังจากนั้นเราก็จะทำการคลุกเคล้านะครับ
คลุกได้เลยครับ
นี่นะฮะ
ตัวข้าวยำเนี่ยคือผมเองก็จะไม่ได้แบบเน้นข้าวที่กินข้าวอิ่มแต่เน้นจะเป็นสมุนไพรมากกว่า
ครับ อ่าเราไม่ต้องใส่ข้าวเยอะ
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับเราก็ทำให้เน้นแบบทานแล้วได้รสชาติหลากหลายนะฮะอยู่ในนี้นะฮะกลมกล่อม
ใช่ครับ ครับ
นัวอยู่ในตัวผมขออนุญาตคลุกเลยนะครับ นี่ครับโอ้โห โอ้โหตรงนี้นี่เข้มข้นมากสมุนไพร
ใช่ครับ นี่ถ้วยหนึ่งก็จะทานได้สองถึงสามท่านเลยครับผม
นี่ครับมาเนี่ยสมมติว่าอยากจะทานอาหารแบบเบาๆนั่งคุยกันทานด้วยกันนะครับ ก็สั่งเป็นเมนูข้าวยำนี้ก็ได้นะครับนี่โอ้โห
ใช่ครับ
ดูดีมากเลยนะครับนี่ฮะเดี๋ยวผมขอกระจาย ผักตรงนี้นิดนึงนะครับให้เขาไปทั่วๆนะครับขออนุญาตนะครับทุกท่านครับมีอยู่เรื่องนึงที่ติดใจผมเวลาเราไปดูรายการ
ครับผม Okay.
Content เกี่ยวกับอาหารเนี่ยเชื่อไหมครับทั้งชีวิตผมเนี่ยไม่เคยมีใครทำได้ถูกใจผมเลย เพราะไม่เคยมีใครบอกได้ว่าพอชิมไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่นะนักชิมนะจะบอกชิมว่าอร่อยไม่เคยมีใครบอกคุณได้ว่ามันอร่อยแบบไหนในเมื่อเราพึ่งคนอื่นไม่ได้นะครับวันนี้น้องหลามจะขอชิมและบรรยายให้คุณผู้ชมฟังเองเอาคนไอทีนี่แหละมาบรรยายให้คุณฟังว่ามันอร่อยยังไง มาครับคำแรกครับ อือ คือในหนึ่งคำ จะมีรสชาติมากมายหลากหลายมากๆรวมอยู่ในคำนี้ผมกัดไปผมเจอข้าวผมเจอของที่บดเป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆทุกรสมาหมดเลยมีทั้งเค็มมันเปรี้ยวนิดๆหวานหน่อยๆน้ำบูดูจะมีรสหวานนิดๆก็คลุกเคล้ามาแล้วก็มีผักเป็น
ใช่ใช่ครับ ครับผม
texture เดี๋ยวขอลงตรงบริเวณที่มีข้าวพองลงไปนะฮะขอสัมผัส texture ของข้าวพองนิดหนึ่ง
ใช่ครับ
อือหือ อันนี้
มีความกรอบเพิ่มขึ้นมาใช่ครับ
crunchy เลย crunchy
ใช่
เป็นข้าวยำที่ทรงเครื่องและทรงรสชาติมากๆถ้าถามว่าครบรสเนี่ยใช้คำนี้ได้เลยและอร่อยมากๆนะครับโอ้โหสุดยอดครับพลาดไม่ได้นะฮะเมนูแรกเมนูต่อไปครับเชฟบูครับ
ครับผมครับผม เมนูต่อไปก็มาเป็นเบาๆก่อนก็ได้ครับจะเป็นตัวดอกขจรผัดไข่ใส่วุ้นเส้นครับ
โอ้โหเมนูนี้นะฮะดอกขจรผัดไข่ใส่วุ้นเส้นบางคนบอกว่านี่พื้นบ้านเลย
ใช่ครับคือ
บ้านๆเลย
จริงๆร้านนี้ก็คือจะเน้นเป็นอาหารพื้นบ้านครับบางทีก็คือจะเน้นของวัตถุดิบของแต่ละแหล่งด้วยครับผม
ครับ แต่ผมอยากจะบอกว่าเชฟอูมสามารถทำให้ดอกขจรผัดไข่ไม่ธรรมดาได้
ก็คือดอกขจรนี่คือผมจะทำให้รสชาติคือมันมีความหอมของตัวกระทะครับ
ครับผม
แล้วก็จะเป็นรสชาติของแห้งๆแต่ยังมีความนุ่มของวุ้นเส้นอยู่ที่เอามาเสริมด้วยครับในตัวนี้
อ๋อ เวลาเราผัดเราจะคั่วๆนิดหนึ่งเพื่อให้เขามีกลิ่นกระทะตามเข้ามาด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับจะเป็นคั่วแห้งเลยครับผม
นี่
ครับ
แล้วเห็นบอกว่ามีอะไรทีเด็ดซ่อนอยู่ข้างในนะ
จะมีตัวอันนี้จะมีแทรกด้วยหมูสับครับผมแล้วก็
ครับผม
บุนเส้นครับแล้วก็จะมีไข่เคลือบๆหน่อยครับ
ฮะ แล้วอันนี้ก็คือเมนูที่เด็กๆสามารถทานได้
ทานได้ครับไม่ไม่เผ็ดครับผม
นะครับ โอเคขอชิมนะฮะผมชอบเหมือนกันนี่เป็นเมนูโปรดผมเลยนะ
ได้เลยครับผม ตัวนี้ก็จะไม่ได้มีอยู่ตลอดครับจะมีช่วงช่วงสิ้นปีนะครับก็จะไม่ค่อยมีดอกขจรครับผมใช่
ครับ อ๋อผมเพิ่งรู้นะดอกขจรเนี่ยไม่ได้มีทานตลอดปี
ใช่ครับ ไม่ไม่มีทานตลอดครับ
จะมีเป็นเพราะช่วงเฉพาะช่วงเวลาคือช่วงฤดูร้อนแบบนี้
ฤดูร้อนมีครับผม
ก่อนเข้าฤดูฝน
ใช่ครับ
พอเลยฤดูฝนไปแล้วก็ไม่มีแล้วโอ้นี่
ไม่ไม่ค่อยมีแล้วครับผม แต่แต่ว่าบางทีพอช่วงดอกขจรไม่มีผมก็จะมีเมนูผักหวานป่าผัดไข่
อ๋อมาทดแทน
มีทดแทนหรือบางทีเป็นเชียงดาสั่งจากเชียงใหม่มาอย่างนี้ครับ
นะ อืม ขออนุญาตชิม ผมทานผัดดอกขจรใส่ไข่มาเยอะมากอันนี้เนี่ยพูดได้เลยนะครับว่ารสชาติกลมกล่อมคำว่ากลมกล่อมคือมีทุกรสอยู่ในนั้นมีทั้งกลิ่นหอมหวานมันเค็ม
ครับผม
ปนอยู่ในนั้นแล้วก็มี texture ของวุ้นเส้นกับดอกขจร
ใช่ครับ
ความนวลของไข่เรียกว่าเป็นอาหารธรรมดาธรรมดาที่อร่อยเวลาอร่อยต้องมีต้องมีรายละเอียดอยู่ในนั้นด้วย
ใช่ครับ
ไม่ใช่อร่อยอย่างเดียวไม่มีใครรู้หรอกว่าคุณอร่อยยังไง
<laughs> ต่อไปก็จะเป็นปลาทอดราดซอสมะขามครับ
นี่ตัวนี้ใช้ปลาอะไรครับ
เป็นปลากระพงครับใช้ไซส์แปดถึงเก้าขีดครับผม
ปลากระพง เราก็จะเน้นตัวใหญ่เพื่อ
ใช่ครับแต่เราเราจะแล่แล่เนื้อมาหมดเลยครับ
นี่ครับแล่เนื้อมาเสร็จเรียบร้อยคุณไม่ต้องมาแซะเองซอสมะขามนี่ปรุงด้วยสูตรไหนครับ
ใช่ เป็นปรุงด้วยใช้เป็นมะขามสดครับแล้วก็เคี่ยวกับตัวจะมีความมีสมุนไพรเล็กน้อยครับมีตัวพริกทอดมีตัวใบมะกรูดเจียวครับผมแล้วก็หอมเจียวครับ
นี่ ครับผม นี่ นะครับ
ทานคู่ได้ตัวนี้ก็ไม่เผ็ดครับเด็กสามารถทานได้
ทานได้เป็นเมนูเด็กๆครับผม
เป็นครอบครัวก็ได้ครับใช่ครับคือทางร้านจะเน้นเป็นพวกแบบเด็กสามารถทานได้ครอบครัวมากินเป็นหมู่คณะได้ครับ
อ่ะลองดู ปลาทอดซอสมะขาม เวลาชิมต้องดูความสดของเนื้อปลา
ครับผม
แล้วดูว่าซอสมะขามนั้นน่ะผสมได้ลงตัวแค่ไหน
ใช่ครับ
อือหือ คุณผู้ชมฮะ ซอสมะขาม ไม่เปรี้ยวนำจนเกินไป
ครับ
ไม่หวานจนกลายเป็นซอสอย่างอื่นเรียกว่าผสมความหวานของความเปรี้ยวของซอสมะขามเนี่ย
ครับ
ได้พอดี
ครับ
อันนี้ถือว่าพอดีมากๆเนื้อปลาก็ทอดกรอบนุ่มเลยน่าทานมาก
ใช่
อร่อยครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมเมนูต่อมาครับ
เมนูมาเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นครับผม
กุ้งอบวุ้นเส้นขออนุญาตเปิดฝาเลยฟ้าบนี่นะฮะโอ้
อ่า อันนี้ก็จะใช้เป็นกุ้งไซส์ใหญ่เลยครับไซส์ยี่สิบตัวโลเลยครับผม
มากันเลย ครับผมเดี๋ยวผมแหวกผักชีให้เห็นกุ้งกันชัดๆเลยนะครับนี่นะฮะโอ้โหนี่ขออนุญาตนะฮะหมกผักชีไว้ตรงนี้
ครับ ใช่ครับ
นี่ครับกุ้งไซส์ใหญ่เลยนะครับสูตรของการทำอบวุ้นเส้นเนี่ย
ครับ
แต่ละร้านไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
เครื่องปรุงที่จะปรุงเป็นน้ำอบขึ้นมาเนี่ย
อย่าง ของอุ้มเนี่ยน้ำอบเนี่ยก็คือจะมีกลิ่นของตัวทั้งเหล้าจีน
อ๋อมีเหล้าจีนด้วย
ใช่ครับแล้วก็จะมีตัวเอ่อของน้ำมันงาครับ
อืม
แล้วตรงด้านใต้เนี่ยจะเป็นอัดไปด้วยเครื่องพวกสมุนไพรครับเพื่อให้มีทั้งพริกชวงเจียทั้งโปยกั๊กทั้งต้นหอมทั้งหอมแดงมันหมูขิงแก่
ครับ ฮะ โอ้โห
รากผักชีกระเทียมพริกไทยครับ
นี่เครื่องยาจีนมาเต็ม
ใช่ครับคือ
หม้อนี้
คือมีความกลิ่นหอมเล็กน้อยครับ
มี มี มีน้ำกระเทียมดองไหม
น้ำมันหอมไม่ได้ใส่ครับ
ไม่ได้ใส่โอ้โห
ใช่ครับ
ต้องลองชิมต้องลองชิมจริงๆผมชอบอบวุ้นเส้นที่มีน้ำกระเทียมดองใส่ด้วยนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตชิมเฉพาะวุ้นเส้นก่อน
ใช่ครับ อืม ครับ
กุ้งนี่เราขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าอร่อยแน่ๆ
ครับ
ไม่ต้องห่วงขอชิมเฉพาะวุ้นเส้นอย่างเดียว อืม คุณผู้ชมหอมเครื่องยาจีน
ครับ
มีอะไรบ้างนะฮะโป๊ยกั๊ก
โป๊ยกั๊กครับต้นหอมมันหมูขิงแก่รากผักชีกระเทียมพริกไทยครับแล้วก็จะมีตัวพริกชวงเจียครับ
ครับ นี่ อืม พริกชวงเจีย
ใช่ครับ
พริกชวงเจียนี่คืออะไรครับ
เป็นส่วนผสมที่เขาไว้ทำหม่าล่าครับไม่ได้แบบเผ็ดแสบร้อนครับแต่มีความซ่า
อ๋อ อ่ามิน่าผมรู้สึกว่าเจ้าพริกชวงเจียนี่แหละมันทำให้กุ้งอบวุ้นเส้นนี้เนี่ยมันไม่ได้ชูรสให้เข้มข้นขึ้นด้วยพริกไทย
ครับ มันจะมีมันจะมีความหอมครับความหอมขึ้นมา
แต่พริกชวงเจียเนี่ยมันเร่งเร่งรสชาติได้ดีกว่าพริกไทย
ครับผม ใช่ครับ
คือพริกไทยเนี่ยเผ็ดร้อน
พริกไทยเผ็ดร้อนครับพริกชวงเจียคือหอมซ่าครับ
หอมซ่าเออใช้คำนี้ดีนะ
ใช่ครับ
<laughs> ชอบนะหอมซ่าอืมจริงๆเป็นอย่างนั้นจริงครับหอมเครื่องยาจีนแล้วก็หอมซ่า
ใช่ครับ ซึ่งแตก จริงๆพริกชวงเจียเนี่ยซึ่งแตกต่างจากตัวมะแขวนบางคนอาจจะคิดว่าเป็นอันเดียวกันครับแต่มะแขวนเนี่ยจะมีความเผ็ดและมีความฉุนกว่าครับ
ครับ ใช่แล้วโอ้โหนะฮะไม่ใช่มะแขวนนะครับตัวนี้
ใช่ ใช่ครับผม
นะฮะเป็นพริกชวงเจียที่เขาใช้ทำหม่าล่า
ใช่
ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดของทางร้านเหมือนกันเดี๋ยวลองดูว่า
ซีฟู้ด ใช่ครับ ถ้า
ผสมน้ำจิ้มได้เด็ดขนาดไหน
ถ้าพี่หลามชอบมีความเป็นกระเทียมโทนหรือกระเทียมดองเนี่ยครับก็จะกินคู่กับซีฟู้ดก็ได้ครับ
ครับ
จะเหมือนได้กลิ่นของตัวกระเทียมดองนิดนึงครับ
อืม โอ้โหคุณผู้ชมขออนุญาตนะฮะ น้ำจิ้มซีฟู้ดร้านนี้นะครับเจ้มจนมากๆโอ้โห
<laughs> ใช่ครับจะข้นๆเลย
เรียกว่าแตะนิดเดียวมาโดนวุ้นเส้นเนี่ย
ครับ
ฟูฟ่องแล้วเผ็ดด้วย
ใช่ครับเป็นกึ่งกึ่งซอสเลยครับ
<laughs> ตอนนี้ ตอนนี้จิบน้ำนิดนึง
ได้ได้เลยครับ
นอกจากโซนที่เป็นคาเฟ่ ก็มีอีกโซนหนึ่งที่ทำเครื่องดื่มสมุนไพรด้วย
ใช่ครับมีทั้งสมุนไพรปั่นทั้งน้ำสมุนไพรครับ
ใช่ไหมครับ โอ้โหนี่
ครับตัวนี้เป็นใบเตยว่านหางจระเข้ครับผม
โอ้ ชื่นใจชื่นใจ เมนูต่อมาครับ
เมนูต่อมาปูผัดพริกเหลืองก็ได้ครับ
ปูผัดพริกเหลืองอันนี้ก็เมนูเบสิกทุกบ้านที่ไปทานอาหารปักษ์ใต้
ใช่ครับ ใช่ครับ
มักจะสั่งจานนี้คู่บนโต๊ะอาหารอยู่เสมอ
ครับผม
ฟังดูเหมือนง่ายแต่ทำให้อร่อยทำให้มีทีเด็ดยากมาก
คืออย่างปูผัดพริกเหลืองเนี่ยก็คือไม่ได้เน้นแบบเผ็ดแบบแสบร้อนเหมือนตัวพวกพริกสดพริกขี้หนูหรืออะไรเงี้ยครับ
อ่าเด็กๆเพิ่งเริ่มโตเนี่ยหัดกินพริกกินได้
ใช่ครับ กินได้ครับคือตัวพริกเหลืองเนี่ยจะมีความฉุนหอมที่แตกต่างจากพริกอื่นครับ
ครับผม
แต่ไม่ได้แบบมีความเผ็ดร้อนขนาดนั้นครับผม
อืมเห็นบอกว่า
แต่จะเป็นเป็นพริกที่หอมครับ
<coughs> เห็นบอกว่าเน้นเวลาผัดเนี่ย
ครับ
ให้ให้พริกเหลืองมันหอมมากที่สุด
ใช่ครับแล้วก็จะมีความแห้งๆเคลือบๆหน่อยเงาๆของตัวน้ำมันเคลือบๆครับ
ซึ่ง โอ้โหนี่ฮะฟังดูแล้วน่าทานมากๆแล้วก็มีทีเด็ดอีก
ใช่ครับ ครับ
ที่ซ่อนอยู่ในปูผัดพริกเหลืองตัวนี้
ตัวนี้ผมก็จะซ่อนไปคือผมก็ได้ทานมาหลายที่ครับผมก็บางทีก็เจอจุดเด่นของแต่ละร้านครับผมผมก็แอบใส่ตัวพริกชงเจียไปด้วยครับ
ครับ ครับ มาอีกแล้วครับคุณผู้ชมพริกชวงเจีย
ครับ
พริกที่ใส่อยู่ในหม่าล่า
ใช่ครับ
ตัวนี้นะไปอยู่ในเมนูอาหารไหนก็ตามแต่มันจะเร่งรสชาติให้เข้มข้นเร่งต่อมรับรสของเราให้รู้สึกแบบตื่นตัวขึ้นมาทันที
ครับ บางทีกินพริกเหลืองแล้วมีความหอมของพริกเผ็ดนิดหน่อยแล้วก็พอกินคู่กับตัวพริกชงเจียแล้วก็จะมีความซ่ามากขึ้นครับ
อ่า ช้อนนี้นะครับมีทั้งพริกชวงเจียมีทั้งพริกเหลืองอยู่ในนี้แล้วมีเนื้อปูด้วย
ครับผม
ไม่เผ็ดมาก
ใช่ครับไม่เผ็ดมาก
น้ำหนักของการปรุงรสไม่เอียงไปทางไหนเดียวเลยอยู่กึ่งกลางไม่เค็มไม่หวานแล้วก็ผัดแห้งๆรสชาติดีมากครับถือว่าทานง่ายแล้วก็ไม่เผ็ดมากแต่พอกัดโดนพริกชวงเจียเนี่ย
ใช่ครับผม แอบซ่าครับแอบซ่า
มันมันซ่าๆนิดๆมันไม่ถึงกับเผ็ดอ่ะมันแค่รู้สึกว่าทำให้เราตื่นเต้นขึ้นมา
ใช่ครับ ซ่าซ่าชาชาใช่ครับ
นะฮะโอ้
<laughs> ให้ดูมีอะไรครับผม
ผมว่าอันนี้นะลูกบ้านใครเนี่ยอายุอายุสักแปดขวบสิบขวบนะ
ลองกินได้เลยครับเนี่ย
กำลังหัดกินพริกนะโอ้โหสนุกลูกคุณจะเจริญอาหารมากสุดยอดครับต่อมาครับ
แล้วก็ต่อมาเป็นตัว ต้มยำปลากระพงปรุงกสิณครับผม
อืม
ก็อยากจะอธิบายอย่างนี้ครับคือต้มยำปลากระพงปรุงกสิณเนี่ยผมก็ได้เรียนรู้และได้คำแนะนำจากเจ้าของเพจครับ
เพจปรุงกสิณ
ใช่ครับ
อ่าคุณเชฟอูมบอกว่านี่คือต้มยำปลากระพงปรุงกสิณ
ใช่ครับจริง
คือได้สูตรมาจากเพจนี้เลยเพจนี้เป็นเพจเกี่ยวกับอาหารโบราณ
ๆใช่ครับ อาหารไทยโบราณครับจริงๆอาหารไทยโบราณเนี่ยคือของต้มยำเนี่ยบางทีก็จะมีเป็นตัวพริกเผาที่มีความมีถั่วแทรกเล็กน้อยครับ
ฮะ โอ้โห
ใช่ครับแต่อันนี้
ในพริกเผาใส่ถั่วลงไปด้วย
จะมีถั่วครับถั่วแล้วก็เป็นป่นๆใช่ครับครับ
เพื่อให้เกิดความมันในรสชาติเดี๋ยวผมขออนุญาตคนให้ดูนะครับขออนุญาตคนให้ดู
แต่อันนี้ผมก็เลยประยุกต์ขึ้นมาให้เป็นแบบเป็นปัจจุบันมากขึ้นครับ
นี่นี่นี่ปลากระพงชิ้นใหญ่ๆ อ๋อเอา
และยังแทรกความโบราณอยู่คือ
เอาสูตรของปรุงกสิณ
ใช่ครับผม
มาปรับปรุงเล็กน้อย
ใช่ครับ
ให้มีความเป็นปัจจุบันมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับให้ถูกปากคนปัจจุบันมากขึ้นครับ
เป็นต้มยำที่ไม่ได้เน้นพริกเผาแบบจนแดงละเลื่อด้านหน้า
ครับ จะเป็นน้ำใสครับแต่ว่าผมหยอดตัวพริกเผาเนี่ยแต่งสี ให้ดูมีความโบราณนิดนึงครับ
อ๋อ น้ำใสแต่แต่งด้วยพริกเผานิดนึง
ใช่ครับ
ก็เลยเป็นน้ำกึ่งกึ่งใสกึ่งกึ่งข้น
ครับผมแล้วก็จะมีตัวหอมซอยแล้วก็เป็นกระเทียมเจียวที่ผมใส่เข้าไปด้วย
โอ้โห นี่เครื่องเยอะมาก
และที่เด็ดของมันเนี่ยครับคือนอกจากมะนาวสดที่ให้ความเปรี้ยวแล้วเนี่ยครับผมใส่ตัวมะม่วงเปรี้ยวซอยเข้าไปด้วยครับ
ฮะ ครับผม โอ้โหมะม่วงเปรี้ยวด้วยมีมะม่วงเปรี้ยวอยู่ในนี้อีก
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ผมขออนุญาตนะฮะ
ได้เลยครับ
ใส่เนื้อปลาเข้ามาสักนิดนึงนะครับเพื่อเป็นการชิม ต้มยำปลากระพงปรุงกสิณครับ ไม่เหมือนต้มยำคือมีแต่รสชาติและกลิ่นอายนั้นที่เป็นต้มยำแต่จริงๆแล้วมีเครื่องเทศเครื่องปรุงเยอะกว่าต้มยำเยอะมากเปรี้ยวโดดเด่นมาเลยต้มยำที่ไหนไม่เปรี้ยวก็อันนั้นไม่ใช่ต้มยำละ
ใช่ครับ
นะอันนี้เปรี้ยวโดดเด่นมาเลยแล้วเนื้อปลากระพงนุ่มหนึบมีแบบ elastic ดีมากครับดึงดีมากปกติส่วนใหญ่ถ้าไม่ใช่ปลากระพงมันจะหนึบอย่างนี้ได้ไหมฮะ
ครับ ก็ถ้าไม่ใช่ปลากระพงถ้าให้หนึบก็จะเป็นปลาเก๋าก็ได้ครับ
อ่า
แต่ว่าปลาเก๋าเนี่ย คือต้องทำเราต้องทำความสะอาดอะไรให้ดีครับไม่งั้นมันจะมีความคาวเล็กน้อยครับมันจะเป็นปลาใหญ่ใช่ครับ
ครับ โอ้ไม่งั้นจะคาว พอเป็นปลากระพงเนี่ยต้องปรุงใช้ในเวลาสัดส่วนที่เหมาะสมด้วยไม่งั้นเนื้อปลาเปื่อยหมด
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ยุ่ยเละหมดอันนี้ยังหนุบนุ่มหนึบดึงตึงๆอยู่
ใช่ครับ ครับ
ยังตึงๆอยู่นะฮะดูดีมากนะฮะอร่อยครับเมนูนี้
ใช่ ครับ
ต่อมาครับ
ต่อไปก็จะเป็นน้ำพริกสามสหายครับ
โอ้โหนี่มาจานใหญ่เลย
ใช่ครับ
นะพร้อมผักเครื่องเคียงแบบชุดใหญ่เลย
ครับ น้ำพริกสามสหายเนี่ยก็คือจริงๆน้ำพริกทุกอย่างเนี่ยผมมีขายในร้านหมดเลยครับผม
ครับ ครับ
แต่ว่าผมอยากจัดเป็นเซตให้ว่าเผื่อใครได้อยากลองหรือใช่ครับหรือเป็นครอบครัวแล้วอยากทานน้ำพริกได้หลายๆอย่างครับผมก็อธิบายอย่างนี้ก่อนก็คือน้ำพริกกุ้งเสียบเนี่ยครับเป็นของทางกระบี่
อยากชิม ครับ อ่านี่มาจากกระบี่
ใช่ครับจะมีความเป็นน้ำพริกกุ้งเสียบก็มีหลายแบบครับมีเป็นน้ำพริกกุ้งเสียบกะปิก็มีเป็นน้ำพริกกุ้งเสียบสามรสก็มีครับแต่ผมเป็นน้ำพริกกุ้งเสียบสามรส
ครับ ครับ ตัวนี้เป็นสามรสนะฮะไม่ใช่กะปิอย่างเดียว
ใช่ครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นน้ำพริกกะปิปลาชิงชังครับ
อ่า โอ้นี่เป็นน้ำพริกกะปิแต่ใส่ปลาชิงชังมาด้วยนะฮะ
ใช่ครับปลาชิงชังเนี่ยผมเอามาจากเกาะยาวใหญ่
อ๋อคุณอูมเคยรู้ไหมทำไมเขาถึงเรียกปลาชิงชังอ่ะผมไม่รู้เลย
จริงๆปลาชิงชังคือเป็นเป็นปลาเป็นประจำถิ่นมากกว่าครับเป็นปลาที่เขาเรียกจากทางทางทางกระบี่
มันเป็นภาษาอะไรอ่ะ มันไม่ได้เกิดจากความชิงชังของคนสองคนทะเลาะกันแล้วเอาเอาดาบมาฟันกันดังชิงชังชิงชังใช่ไหม
อ๋อไม่ อันนั้นไม่น่าใช่
ไม่น่า โอ้
ใช่ครับ
ผมก็จินตนาการไปเรื่อยนะครับ
จริงๆคือเน้นวัตถุดิบท้องที่หรือว่าประจำของแต่ละจังหวัดเนี่ยเยอะมากครับกะปิก็ใช้ของเกาะลันตาครับ
นี่ นี่โอ้โหกะปิต้องจากที่นั้นที่เดียวเลยฮะที่อื่นไม่ได้
ใช่ครับมันจะมี ผมรู้สึกมันมีความหอมและแบบมีความอมหวานนิดนึงและเห็นตัวเคยครับ
โอ้โห สุดยอดต่อมาครับ
ตัวนี้เป็นบูดูทรงเครื่องครับ
น้ำบูดูทรงเครื่อง
จะไม่เหมือนน้ำพริกหยำโจรจะมีความหอมของตัวบูดูเนี่ยครับแล้วก็จะมีตัวเครื่องเคียงพวกเป็นสมุนไพรในนี้ครับจะมีตะไคร้ซอยหอมซอยพริกซอยใบมะกรูดซอยนี่ผมใช้เป็นกุ้งสดแต่ถ้าได้เลยครับ
โอ้โห โอ้โห ขออนุญาตชิมอันนี้ก่อนเลยได้ไหมฮะโอ้โหนี่น่าสนใจมาก
ถ้าเมื่อก่อนทางบ้านๆพ่อทำให้ทานก็จะเป็นปลาย่างก็ได้ครับ
ครับ โอ้นี่นี่นะฮะ
ครับผมจะมีความหอมหอมเปรี้ยวๆหวานๆครับ
นี่ครับ ตัวนี้เรียกว่าอะไรนะฮะน้ำพริกอะไรนะฮะ
เป็นบูดูทรงเครื่องครับ
บูดูทรงเครื่องนะครับ
ใช่ครับผม
คุณผู้ชมครับขออนุญาตนะครับ อืม แปลกมาก
มันจะเป็นบูดูเดียวที่ใช้กับตัวข้าวยำครับแต่ว่าตัวนี้จะมีเคี่ยวและใส่วัตถุดิบเยอะมากในนั้นครับให้มันกลมกล่อมมากขึ้นแต่ตัวนี้จะเป็น
อันนี้จะออกรสชาติแบบเข้มข้น
บูดูสด ใช่ครับ
มีความเค็มๆนิดๆถ้าเทียบกับอาหารอีสานนะอันนี้คล้ายๆน้ำปลาร้าเลย
คล้ายๆครับผมเป็นการหมักเหมือนกันครับ
แต่หอม
ใช่ครับ
หอมมากแล้วบวกกับเครื่องเทศใส่น้ำพริกเข้าไปเนี่ย
ครับ
กลายเป็นน้ำพริกที่แบบว่ารสชาติเค็มๆแต่หอมมาก
เพราะมันจะหอมต่างกันคือไตปลาก็เป็นของหมักเหมือนกันครับแต่ว่าไตปลาจะเป็นพวกใช้ไส้ปลาพุงปลาแต่ว่าอย่างน้ำบูดูเนี่ยจะเป็นปลาทะเลตัวเล็กๆครับ
ๆครับ อืม อ๋อเอามาทำเป็นน้ำบูดู
ใช่ครับผม
อ่ะทีนี้ผมจะลองชิมตัวน้ำพริกกะปินะกะปิจากเกาะลันตาใส่ปลาชิงชังนี
น้ำพริกกะปิครับ ใช่ครับ จากกระบี่ใช่ครับ
่ นะฮะ
ทานกับไข่ชะอมก็ได้ครับ
ได้ครับนี่ฮะเดี๋ยวลองชิมดูนะฮะ
อันนี้ผมทำเป็นน้ำกะปิข้นๆครับผม
อือหือ เป็นน้ำพริกกะปิที่เข้มข้นมากๆรสชาติแบบอือหือคือความหนาแน่นของน้ำพริกเนี่ยรสชาติเนี่ยเยอะมากสูงมาก
ครับ
เวลาทานกับข้าวเนี่ยคุณต้องข้าวสวยร้อนๆแล้วก็ใส่น้ำพริกนิดเดียวใส่ผักลงมาเยอะๆแล้วเหยาะน้ำพริกลงไปนิดเดียวพอแล้วคลุกๆแล้วกินเลย
เน้นให้คนกินผักด้วย
โอ้โหเข้มข้นมากเข้มข้นมากแล้วปลาชิงช้างมันทำให้มันทำให้เนื้อน้ำพริกเนี่ยมันดูเข้มข้นขึ้นไปอีก
ครับมันดูเหมือนมันมันตัดกันได้ดีครับผม
จะไม่เหมือนน้ำพริกกะปิของทางใต้อันนี้จะออกเค็มกว่านิดนึงน้ำพริกกะปิทางใต้เนี่ยเขาจะทำเปรี้ยวเพื่อที่จะไปกินคู่กับอาหารที่มันหวานๆ
มีความเปรี้ยวใช่ใช่ครับ
อย่างพวกหมูหวานกุ้งหวาน
ครับผม
น้ำพะโล้หวานๆใช่ไหมฮะแต่อันเนี้ยจะออกเค็มทานกับกับข้าวอย่างอื่นได้ต่อมาครับขอชิม
ใช่ครับ น้ำพริกกุ้งเสียบ
ตัวน้ำพริกกุ้งเสียบ
นี่จะเป็นเคลือบๆเลยครับข้นๆเลยแห้ง
นี่ฮะมานี่เลยนะครับโอ้โห
ๆอันนี้คือคลุกกับข้าวได้ดีเลยครับ
อันนี้คลุกข้าวนี่เหมาะเลยนะฮะแล้วก็มีตัวปลาป่นมาให้ด้วยเหรอฮะ
เป็นปลาดุกฟูครับผม
ปลาดุกฟูให้อ๋อนี่เป็นเครื่องเคียง
ใช่ครับก็คือในทั้งเซตเนี่ยคือจะมีเครื่องเคียงมีทั้งไข่ต้มมีทั้งไข่ชะอมปลาดุกฟูสับปะรดคือคุณพ่อเนี่ยชอบทานอาหารอะไรแล้วก็ชอบกินบางทีกินสับปะรดกับข้าวกินแตงโมกับข้าว
อืม
เป็นดูบ้านๆครับ
อืมกุ้งเสียบสามรส
ใช่ครับ
อร่อยมีทุกรสเลยมีสามรสจริงๆหวานเค็มมันเผ็ดมีทุกรสอยู่ในนี้เลยแล้วกลมกล่อมสัดส่วนดีมากมาจากจังหวัดอะไรนะฮะ
จังหวัดกระบี่ครับผม
จังหวัดกระบี่ปิดท้ายด้วย
แกงเหลืองครับนี่ก็เป็น signature ร้านอย่างหนึ่งเลยครับผม
อันนี้เป็น signature ของที่ร้านเลยนะครับเป็นแกงเหลืองใส่อะไรบ้างครับ
เป็นแกงเหลืองขาหมูเกี๊ยมฉ่ายครับ
แกงเหลืองใส่ขาหมูเกี๊ยมฉ่าย
ครับเกี๊ยมฉ่ายเนี่ยคือเป็นผักกาดดองเค็มครับ
ครับ
และมีความเปรี้ยวเล็กน้อยครับผม
อืม
ใช่
ผมยังไม่เคยได้ทานนะฮะแต่ว่าไปดูในอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยมีหลายคนเคยทำอยู่
จะไม่ได้ ครับแต่จะไม่ได้เปรี้ยวเหมือนแบบผักกาดดองที่แบบเปรี้ยวแบบหมักมากเกินไปครับใช่ครับ
นะฮะ อ่าไม่ได้เปรี้ยวนำขนาดนั้นแกงเหลืองก็มีความเปรี้ยวอยู่แล้วคล้ายๆแกงส้มใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ คือเนี่ยเหมือนเป็นลงตัวแล้วคือน้ำมีความเผ็ดเปรี้ยวของความเป็นใต้ครับแล้วก็หมูเนี่ยคือเป็นขาหมูมีติดมันติดเนื้อครับก็จะเน้นเปื่อยด้วยแล้วก็จะมีตัวเกี๊ยมฉ่ายให้ความกรอบครับ
ครับ โอ้โห นี่ ขออนุญาตนะครับนี่ครับบรรยายได้เรื่อยๆเลยครับ
ได้เลยครับผม ได้เลยครับ
ผมหยิบขึ้นมานะครับฟ้าบเดี๋ยวผมโชว์ขาหมูให้ดูก่อนนะฮะขาหมูชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับขาหมูชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยแล้วก็ตัวเกี๊ยมฉ่ายนะฮะผักกาดดองก็จะมาเป็นช่อๆอย่างนี้เลย
ครับ ครับผม
นะครับ เดี๋ยวผมลองอันนี้น่าจะแบ่งในจานไม่ได้เดี๋ยวขอมาแบ่งในนี้นะครับขออนุญาตมาแบ่งในนี้อันดับแรกขอชิมน้ำแกงก่อนนะครับน้ำแกงเหลือง
ได้เลยครับ Okay.
น้ำแกงเหลืองเข้มข้นนะฮะไม่เปรี้ยวนำจนโด่งเกินไป
ใช่ครับ
ทั้งทั้งที่มีผักกาดดองอยู่แล้วนะนะฮะโอ้นี่ชิ้นใหญ่มาก
จะมีความกรอบ
อืม ผักกาดดองเหมาะกับการทำแกงเหลืองมากเลยเนาะ
ๆครับบางคนอาจจะแบบไม่ไม่ค่อยแบบทำทานนะ
ความเปรี้ยวมันไปด้วยกันเลยอ่ะมันไปด้วยกันเลยนะฮะต่อไปเป็นขาหมูครับ โอ้โห ตัดกัน
ครับ
ขาหมูเนี่ยมันมีความเป็นเนื้อที่มีมวลของความเค็มพอมาตัดกับความเปรี้ยวของแกงเหลือง
ครับผม
มันทำให้แกงเหลืองเนี่ยมีความเข้มข้นขึ้นผมเพิ่งเคยกินขาหมูใส่แกงเหลือง เป็นครั้งแรก
อืม แต่จะเผ็ดจัดเลยคือผมเน้นตัวแกงเหลืองนี่คือถึงเครื่องเลยครับ
ฮะเผ็ดอยู่ฮะเนี่ยเนี่ยหายหายใจลึกอยู่ เผ็ดอยู่ สุดยอด
ครับ
ถือว่าเป็นเมนูเด็ดของร้านครูสายฐิพย์เลย
ครับผม
ทั้งเจ็ดอย่างวันนี้แล้วไม่ได้มีแค่นี้นะฮะ
ครับมีอีกเยอะมากครับ
มีเยอะแยะมากมายกับบรรยากาศที่เห็นข้างหลังนี้นะครับนี่ตกเย็นแล้วนะครับแดดร่มลมตกนี่โอ้โหบรรยากาศดีมาก
ครับ
นะฮะร้านกาแฟริมถนนก็แวะมาจอดรถซื้อได้เข้ามาจอดในร้านเนี่ยที่จอดรถกว้างขวางเลย
ได้เลยครับ ครับ
แล้วใครที่เป็นลูกศิษย์ท่านพ่อพิฆเนศนะครับก็สามารถมาสักการะได้นะที่ร้านมีท่านพ่อพิฆเนศอยู่ตรงมุมนี้ด้วยนะครับก็แวะมาได้อยู่ตรงไหนครับคุณเชฟอูมช่วยเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง
ครับ ได้เลยครับ ครับผม ร้านอยู่ในซอยลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนะครับอยู่ตรงข้ามนาคนิวาสซอยห้าครับผม
ครับ นี่ถ้ามาจากต้นลาดพร้าวคุณตรงเข้ามาซ้ายทีขวาทีแล้วก็มองทางขวามือ
ครับ ครับผมแล้วอยู่ขวามือ
พอเริ่มเข้านาคนิวาสปุ๊บเนี่ยดูเลย
ใช่ครับ
หรือสังเกตซอยนาคนิวาสซอยห้าก็ได้
ครับผม
ถ้ามาจากเลียบทางด่วนมันจะมีช่องตัดเข้าซอยเจ็ดสิบเอ็ดตัดเข้ามาปุ๊บเนี่ยตรงมาผ่านเซเว่นแล้วเลี้ยวขวาถึงเลย
ตรงอย่าง เลี้ยวขวาเลยครับ ครับผม
นะอย่าตรงไปนะตรงไปออกโชคชัยสี่ซอยหก <laughs> อันนั้นไม่เจอกันละเลี้ยวขวามาเจอนี่นี่โหร้านบรรยากาศอย่างนี้อยู่กลางเมืองนะสุดยอดมากๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตทานอาหารมื้อนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวตอนท้ายเรามาสรุปกันอีกทีนึงครับ
ใช่ครับ ได้
โอ้โหคุณผู้ชมครับ อยากจะบอกเลยว่าที่นี่นะครับอาหารอร่อยบรรยากาศดีต้นไม้ร่มรื่นนะครับมานั่งทานอาหารที่นี่แล้วมีความสุขมากแล้วก็อร่อยมากๆด้วยนะครับถ้าใครชื่นชอบอาหารปักษ์ใต้นะครับแนะนำร้านนี้เลยนะครับร้านครูสายฐิพย์อยู่ที่ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนี่เองนะครับอยู่กลางเมืองเลยไปมาง่ายสุดๆมีที่จอดรถด้วยนัดเจอพบปะเพื่อนฝูงก็ได้นะครับถ้าหากใครชอบนะ หลามรีวิวอาหารอย่างเงี้ยถ้าชอบแบบนี้นะครับบอกมาข้างล่างหน่อยเดี๋ยววันหลังจะทำ Content รีวิวสถานที่ที่มีอาหารอร่อยๆและบรรยากาศดีๆแบบนี้อีกนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้า ล้ำหน้าพาเที่ยว